แม่ถ้าเล่าเรื่องวันนี้ไปแล้วทัวร์จะมาลงเราอีกหรือเปล่าเนี่ย ดังนั้นเองนะครับแอดก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าไอ้เรื่องราวที่แอดจะเอามาเล่าในวันนี้นะครับ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศทั้งหมดนะ ไม่ได้มีข่าวฉาวอะไรเลยที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับผม คือเพื่อนๆรู้จักแบรนด์ Nestle กันไหมครับ ก็เป็นแบรนด์ที่มีรูปภาพเป็นนก ซึ่งกำลังให้อาหารลูกอยู่ในรังนะฮะ ที่เขาเนี่ยชอบผลิตของอร่อยอะไรขึ้นมาอย่างหลากหลายเลย โดยเฉพาะช็อกโกแลตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิทแคทโกโก้คันไมโล นั่นแหละฮะ ซึ่งด้วยความที่แอดเป็นคนชอบกินช็อกโกแลต แล้วก็มักจะเห็นโลโก้เจ้านก Nestle นี้บ่อยๆนะ ตอนแรกเนี่ยก็เลยคิดว่าจะไปหาว่าที่มาโลโก้มันเป็นยังไงมีความหมายอะไรยังไง แล้วก็มาเล่ากันนะครับแต่เผอิญว่าพอไปเปิดหาประวัติของบริษัท Nestle เข้าละโอ้โห มันกลับกลายเป็นไปเจอข่าวฉาวอะไรขึ้นเพียบเลยครับ ที่ก็มีทั้งคนเนี่ยได้บอยคอต Nestle หาว่า Nestle ไปทำเด็กตายนานา ที่ก็ขอย้ำนะครับว่าไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมืองนอกนะ Nestle ที่เมืองไทยเขาคงไม่โหดร้ายกับเราขนาดนี้หรอก และเอาจริงๆไอ้ตอนแรกที่แบรนด์ Nestle ได้กำเนิดขึ้นมานะครับเขาก็กำเนิดขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ที่ดีมากด้วยครับ แต่ทว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทำไมชาติฝรั่งหลากหลายชาตินะครับ เขาถึงมองว่า Nestle เนี่ยเป็นตัวร้าย เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับ โดยแอดเนี่ยก็จะต้องขอย้อนไปเล่าเรื่องราวเริ่มต้นเลยตั้งแต่ว่า Nestle ได้กำเนิดขึ้นมายังไงดีกว่า คือต้องย้อนไปไกลมากตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่สี่ หรือว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เลยนะครับ ที่ในขณะนั้นเองนะอีกฟากโลกหนึ่งอย่างเมืองแฟรงก์เฟิร์ตของประเทศเยอรมนีเนี่ยมันก็มีชายคนหนึ่งได้กำเนิดขึ้นมาครับ ซึ่งก็นามว่า Henry Nestle นั่นเอง หรือว่าพระบิดาแห่ง Nestle นี่แหละครับ ที่ตอนเขาเกิดขึ้นมานะ Henry นะครับก็จะเป็นเด็กที่หัวแข็งแล้วก็ดื้อมากคนหนึ่งเลยล่ะ คือเหมือนกับว่าในครอบครัวเขานะครับจะมีลูกๆหลากหลายไงที่พ่อเนี่ยก็หวังอยากจะให้ลูกๆทุกคนเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจทำกระจกอะไรกันที่สืบทอดต่อกันมาแล้วหลายรุ่น แต่ทว่าเฮีย Henry ของเรานะครับก็จะมีอารมณ์แบบวัยรุ่นใจร้อนน่ะแบบทำไมเราต้องมาทำกิจการเก่าๆอะไรของครอบครัวด้วยทำไมเราไม่ไปทำให้ครอบครัวเรามันเจริญมากกว่านี้ล่ะ คือเหมือนกับว่าตัวเฮีย Henry เองในตอนนั้นนะครับ แกจะมีความสนใจในด้านเคมี แล้วก็การค้าเป็นพิเศษครับ แกก็เลยได้ทะเลาะกับครอบครัวเป็นการใหญ่เลย หลังจากนั้นก็กระเตงกระเป๋าตัวเองนะครับ หอบหนีไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยครับ ไปปีกล้าทำธุรกิจอะไรที่นั่นไปคือไปทำอยู่หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นค้าปุ๋ยค้าน้ำมะนาวน้ำส้มสายชูขายมัสตาร์ดขายเหล้าขายซีเมนต์อะไรเนี่ยเฮียแกทำหมดเลยครับ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรที่ทำแล้วได้รุ่งเลยสักอย่างครับ ก็คือทำมาแล้วแป๊กหมดนั่นแหละ จนกระทั่งเฮีย Henry แกนะครับได้อายุปาไปห้าสิบกว่าแล้ว ซึ่งเฮียแกนี่ก็แบบบอบช้ำมากจากการที่อายุปูนนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยสักอย่างเลยใช่ไหมหลายๆคนคงเข้าใจถึงความรู้สึกนี้ดีนะนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้วันหนึ่งนะฮะเฮีย Henry ก็มานั่งกุมขมับอยู่บ้านแล้วก็แบบนั่งเปิดหนังสือพิมพ์อ่านเพื่อคลายเครียดดูและแล้วในหนังสือพิมพ์นั้นเนี่ยมันก็ได้มีข้อความอะไรบางอย่างที่มันจะมาเปลี่ยนชีวิตตัว Henry เนี่ยได้ตลอดไปเลยครับก็คือ เหมือนกับว่าในช่วงนั้นนะครับมันจะมีข่าวของเด็กที่มักจะตายอยู่บ่อยๆเนื่องจากว่าคุณแม่ในยุคนั้นนะครับเหมือนจะมีปัญหาอะไรให้นมบุตรไม่พอแบบนี้แหละคือนมขาดบ้างสารอาหารในนมไม่พอบ้างมันก็เลยได้ทำให้ลูกๆคนต่างๆของคุณแม่นะครับได้ตายไปอย่างน่าสงสารฮะ เฮีย Henry ผู้ใจบุญของเรานะครับก็เลยเกิดมีความคิดที่อยากจะช่วยแก้ปัญหาของคุณแม่อันหลากหลายนั่นเลยด้วยการที่เฮีย Henry เนี่ยเขาจะผลิตของอะไรสักอย่างเพื่อจะมาช่วยเสริมอาหารให้กับเด็กเหล่านั้นแทนนมแม่ที่มารดาบางคนบีบออกมาไม่ได้นะครับโดยเฮีย Henry เนี่ยก็ได้เริ่มไปทำการศึกษาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับนมแม่ก่อนหลังจากนั้นก็ใช้ความเก่งในด้านเคมีของเขาเนี่ยแหละครับทดลองอะไรหลายอย่างเลยเพื่อจะหาเครื่องปรุงมาสร้างเป็นส่วนผสมของน้ำนมเทียมอันสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งมันก็ได้แก่น้ำตาล เครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กหลังจากนั้นเฮีย Henry ก็ได้เติมสารเคมี X ลงไปอย่างไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ตูมกลายร่างมาเป็น The Powerpuff Girl ไม่ใช่แล้วผิดเรื่องพอพูดถึงส่วนผสมอะไรที่มันมีน้ำตาลทีไรนะทำไมแอดต้องลากไปเข้าเรื่องนี้ทุกทีเลยก็คือเฮีย Henry ของเรานะครับได้เอาน้ำตาลเนี่ยมาผสมกับนมวัวแล้วก็น้ำอีกปริมาณพอเหมาะครับ แล้วมันก็ได้ตูมเกิดขึ้นมาเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ตัวชูโรงของ Nestle มาแทบจะตลอดเลยนะครับนั่นก็คือน้ำนมแม่เทียมสำหรับเด็กนี่เองก็คือนมผงนั่นแหละครับที่จะเอาไว้ช่วยเหลือคุณแม่ต่างๆซึ่งไม่สามารถบีบฐานของตัวเองออกมาเป็นนมได้นะครับซึ่งยุคเวลาที่เขาผลิตได้เนี่ยก็คือในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด หรือถ้าจะเทียบกับบ้านเรานะครับก็คือหนึ่งปีหลังจากที่รัชกาลที่ห้าได้ขึ้นมาครองราชย์นั่นแหละครับ ที่เมื่อคิดค้นกับนมแม่เทียมนี้เสร็จใช่ไหมมันก็สามารถช่วยเหลือเด็กอีกหลากหลายคนได้เลยนะครับที่ก็ไม่ใช่เด็กในสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าเยอรมันเท่านั้นนะแต่ทว่าผู้คนทั้งหลากหลายจากยุโรปในตอนนั้นเนี่ยก็ต่างขวนขวายมาหาผลิตภัณฑ์นมแม่เทียมที่เฮีย Henry ของเราได้สร้างขึ้นมาเนี่ยแหละซึ่งเมื่อแน่นอนว่าด้วยความที่มีคนมาซื้อผลิตภัณฑ์ของเฮีย Henry นี่อย่างมากมายนะครับ ไอ้ตังกับความมั่งคั่งต่างๆที่มันได้ไหลเข้ามาหาตัว Henry เนี่ยมันก็ได้เข้ามาอย่างถล่มทลายเลยครับคือว่ากันว่าไอ้ตอนนั้นที่มีคนเขาต้องการนมผงของเฮีย Henry Nestle ไปใช้กันเนี่ยมันเยอะแยะมากขนาดที่ว่าเฮีย Henry เดี่ยวๆนะครับไม่สามารถผลิตทันและเขาก็จำเป็นจะต้องเปิดโรงงานผลิตนมแม่เทียมขึ้นมากันเลยทีเดียวและหลังจากนั้นอีกเพียงแค่ไม่กี่ปีแหละครับเฮีย Henry นะครับก็ยังได้ร่วมมือกับเพื่อนผู้หนึ่งในการผลิตสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขึ้นมาในโลกซึ่งมีนามว่า milk chocolate หรือว่าช็อกโกแลตนมด้วยนั่นเอง โอ้ในที่สุดแอดก็ได้พบกับศาสดาของแอดแล้ว คือมันเหมือนกับว่าในตอนนั้นนะครับเฮีย Henry แกเนี่ยก็จะไปคุยอะไรกับเพื่อนของเขาที่เป็นผู้ผลิตช็อกโกแลตเนี่ยแหละครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเฮีย Henry นะครับจะไปสังเกตว่าไอ้ช็อกโกแลตกับนมเนี่ยมันก็มีอะไรที่คล้ายๆกันนะ คือมันจะเป็นสิ่งของที่กินง่าย แล้วก็น่าจะเอามาทำเป็นอาหารเด็กได้ด้วยนะฮะ นั่นแหละครับ ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เลยได้บวกไอเดียกันเลย จนกระทั่งมันเกิดเป็น milk chocolate อันแรกของโลกขึ้นมาครับ ที่หลังจากนั้นเองด้วยผลิตภัณฑ์หลักๆเพียงแค่สองอย่างว่าช็อกโกแลตนมกับนมแม่เทียมนี่แหละ มันก็ทำให้คุณลุง Henry นะครับจากตอนแรกที่เป็นลุงจนๆคนหนึ่งนะได้กลับกลายขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีภายในไม่กี่ปีนะครับ คือรวยจนถึงขั้นว่าเฮีย Henry แกเนี่ยมีตังมาใช้ในชีวิตนี้ก็ไม่หมดกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วนั่นแหละเฮีย Henry ก็เลยตัดสินใจเลยว่ามันคงจะถึงเวลาแล้วมั้งที่เขานะครับจะได้เกษียณตัวเอง แล้วก็เอาเวลาไปพักผ่อนบ้าง โดยการขายบริษัทของเขานะครับให้กับกลุ่มนักลงทุนอื่นๆ เพื่อที่จะเอาบริษัท Nestle ของเฮีย Henry เนี่ยไปพัฒนากันต่อไปครับ ซึ่งนั่นแหละครับมันก็คือบทเริ่มต้นต่างๆของความ dark ที่จะเข้ามายัง Nestle นี่ครับ ก็คือพอมันมีกลุ่มนักลงทุนใหม่ๆที่เขาได้เข้ามาแบบจับจองบริษัทใช่ไหมมุมมองจากการผลิตของเพื่อช่วยเหลือแม่อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปครับเป็นการหาตังค์แล้วก็สร้างกำไรแทนและนั่นแหละครับก็เป็นเวลาที่ทาง Nestle เนี่ยก็ได้เริ่มจากการควบรวมกิจการบริษัทอาหารเล็กบริษัทอาหารน้อยต่างๆตามท้องถิ่นนะครับอยู่ในบริษัทของเขาแล้วก็ขยายบริษัทภายใต้ชื่อของ Nestle Group ครับซึ่งก็ทำให้พวกเขาเนี่ยได้มีตังค์เยอะขึ้นมากอีกแล้วไอ้ตอนนั้นเนี่ยบริษัท Nestle ก็ไม่รู้จะเป็นเหมือนอะไรที่ดวงดีเหลือเกินนะครับคือแม้ว่าจะมีวิกงวิกฤตอะไรเข้ามานะครับบริษัท Nestle เนี่ยจะเป็นบริษัทที่เหมือนกับปลาไหลสามารถดิ้นเอาตัวรอดแล้วก็สามารถหาผลประโยชน์ได้ตลอดเลยยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเมื่อช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้เข้ามาก็คือสมัยรัชกาลที่หกของบ้านเรานะครับทางบริษัท Nestle เนี่ยก็ได้มีโอกาสสร้างกำไรเติบโตขึ้นจากการสงครามครับเนื่องจากว่าในสงครามเนี่ยเขาก็ต้องการอาหารใช่ไหมแล้วพวกนมผงนมเผงต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นอาหารที่สามารถให้ทหารเนี่ยเขาไปกินได้ในสงครามได้พลังงานอย่างรวดเร็วนะครับนั่นแหละฮะตอนนั้นเองเมื่อ Nestle เห็นว่ามันมีประโยชน์มากขนาดนี้เนี่ยเขาก็เลยได้บินไปเปิดบริษัทอยู่ที่อเมริกาเลยแล้วก็ได้กอบโกยเงินมาเป็นการใหญ่เลยนะครับซึ่งเมื่อหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้จบไปแล้วมันได้เกิดเหตุการณ์ของ The Great Depression ขึ้นมานะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่เศรษฐกิจในโลกตอนนี้ต่ำตมอย่างสุดๆทุกคนเนี่ยหาอะไรแทบจะกินกันไม่ได้เลยเนื่องจากว่าของทุกอย่างนะครับมันแพงทำไมพูดแล้วคุ้นๆเหมือนกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เลย Nestle นะครับก็เลยได้ปล่อยสินค้าชูโรงขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือกาแฟผงราคาถูกนั่นเองโอ้ yes เนสกาแฟ ที่ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่ามันได้รับความนิยมอย่างล้นหลามขนาดไหน แล้วยังไม่พอครับ พอสงครามโลกครั้งที่สองได้เข้ามาเนี่ยไอตัวกาแฟนี่นะครับมันก็เหมือนจะเป็นแบบ item หลักๆที่พวกเขามักจะใช้เสริม buff ให้กับทหารในสงครามโลกครั้งที่สองด้วยครับ เนื่องจากว่ากาแฟเนี่ยมันก็เป็นเครื่องดื่มที่แบบเพิ่มพลังปึงปังใช่ไหมดื่มแล้วแบบมีแรงอยากหยิบปืนเข้าไปสู้รบนั่นแหละครับ มันก็เลยได้มีการจัดกาแฟมากมายไปพวกทหารในสงครามเขาดื่มกินกันนะครับและหลังจากยุคนั้นมาเนี่ยคนก็เลยติดกาแฟ Nestle กันงอมแงมเลยครับคือตื่นก็กินกาแฟเที่ยงก็กินกาแฟถึงตอนเย็นก็กินอยู่ๆแอดอย่าร้องเพลงเดี๋ยวคนรู้หมดว่าเราอายุเท่าอาจารย์ยอด ด้วยความนิยมของ Nestle ในช่วงนี้เองแหละครับมันก็เลยสามารถทำให้ Nestle เนี่ยได้ร่ำรวยแล้วก็ยิ่งมีเงินไปควบกิจการเล็กกิจการน้อยขึ้นมาอีกที่รอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ควบกิจการอาหารที่อยู่แค่ในยุโรปแล้วนะแต่มันกลายเป็นควบรวมกิจการอาหารระดับโลกเลยครับจนทำให้บริษัท Nestle ตอนนี้เนี่ยได้กลายเป็นหนึ่งในบริษัทอาหารที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้ด้วยเนี่ยแหละซึ่งแอดทายได้เลยนะครับว่ามันจะมีของหลายๆอย่างอยู่ในตู้กับข้าวเพื่อนๆเนี่ยที่เพื่อนๆใช้อยู่แทบทุกวันแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของ Nestle นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นคิทแคทแม็กกี้นมผงตาหมีไมโลเนสกาแฟเนสวิต้าแหมพอพูดถึงเนสวิต้าแล้วรู้สึกยิ่งคิดถึงเลยคือแบบชอบเอามันมาเคี้ยวกรุบๆเวลาแห้งๆนะครับอร่อยดีและนอกจากนั้นก็ยังมีพวกอาหารสัตว์เครื่องแต่งหน้าแล้วก็อาหารประกอบทางการแพทย์อะไรอีกหลายๆอย่างที่เราไม่รู้จักกันเลยนะครับนั่นแหละฮะก็คือภาพความยิ่งใหญ่ของบริษัท Nestle ครับที่ถ้าหากเขาคงไว้ซึ่งการทำธุรกิจแบบขาวๆแบบนี้นะครับมันก็จะดีมากใช่ไหมก็จะไม่ได้มีข่าวฉาวอะไรแต่ทว่าพอพูดมาแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรู้ได้เลยว่าเดี๋ยวมันต้องมีแน่นอนนะครับก็คือข่าวฉาวในรอบแรกที่มาในวงการของ Nestle เนี่ยนะครับก็คือในช่วงของยุคปี เจ็ดสิบ นะฮะหรือถ้าจะเทียบกับบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณช่วงของยุครัชกาลที่เก้าแล้วนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับ Nestle นะครับเขาจะเริ่มพบว่าไอการขายนมผงสำหรับเขาเนี่ยมันเริ่มไปได้ไม่ดีแล้วครับก็คือไม่ใช่ว่า Nestle เขาขายของได้ไม่ดีนะแต่ประเด็นก็คือมันไม่มีลูกค้าใหม่ๆมาเพิ่มแล้วไงพอนึกออกไหมว่าคุณแม่ทุกคนที่ไม่สามารถให้นมลูกได้เนี่ยก็หันมาซื้อของ Nestle ไปใช้หมดแล้วครับ แล้วทีนี้ Nestle จะทำยังไงล่ะให้มันได้มีลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นต่อไปเขาก็ต้องออกไปหาตลาดใหม่ใช่ไหมครับโดยการไปดึงไอ้ผู้แม่นี่แหละที่สามารถให้นมบุตรได้อยู่แล้วเนี่ยให้หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาแทนครับซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่กลับตาลปัตรกับเป้าหมายของเฮีย Henry ผู้บุกเบิกในตอนแรกมากนะที่ตอนแรกเนี่ยเฮียแกก็เหมือนกับจะคิดค้นนมเทียมให้แบบเป็นแค่ของเสริมอะไรแบบนั้นสำหรับผู้แม่ที่ไม่มีนมนมใช่ไหมครับไม่งั้นลูกเขาจะตายแต่ทีนี้มันกลับกลายเป็นเอานมแม่เทียมนะครับไปให้กับแม่ที่เขาสามารถผลิตนมได้หมดเลยซึ่งถ้าหากเราเราที่มีความรู้ในยุคนี้นะครับก็คงจะทราบกันดีนะว่า มันจะไม่มีอาหารอะไรที่ดีสำหรับเด็กไปมากกว่านมแม่หรอกครับ เพราะว่าถ้าใครที่เติบโตมากับนมแม่ใช่ไหม เด็กคนนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งภูมิต้านทานที่สูงกว่า หรือว่าจะมีการเจริญเติบโตอะไรดีกว่าเด็กที่ไม่ได้รับนมแม่มาใช่ไหมครับ แต่ทว่าเหมือนกับในยุคนั้นเนี่ยผู้คนเขาจะยังไม่ทราบกันไงล่ะครับ Nestle ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนกับจะได้เริ่มออกแคมเปญครับที่ไปบอกผู้คนว่าเนี่ยนมผงนะมันเป็นสิ่งที่มีความดีงามมากกว่านมแม่เลยนะด้วยการโฆษณาต่างๆอะไรอย่างมากมายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการจ่ายตังค์ให้กับหมออีกหลากหลายด้วยให้ไปประกาศบอกว่าเนี่ยนมผงมันดีกว่านมแม่เรื่องที่แอดได้ทึ่งมากที่สุดนะครับก็คือกิจกรรมแฟนซีอันหนึ่งซึ่งไม่คิดว่ามันจะได้ผลแต่มันก็ได้ครับก็คือในเวลานั้นเนี่ยเหมือนกับว่าบริษัท Nestle นะครับเขาจะมีการไปจ้างพวกเซลส์แมนหรือว่านักขายต่างๆเนี่ยให้มาใส่เสื้อนางพยาบาลแทนครับหลังจากนั้นก็ให้เดินออกไปจำหน่ายแจกจ่ายนมผงอะไรพวกนี้ให้กับเหล่าแม่ๆที่เพิ่งคลอดเด็กมาใหม่เนี่ยแหละที่บางครั้งนะครับก็จะมีการจ่ายเป็นแบบ sample ของฟรีนะให้ไปลองใช้อะไรกันด้วยนะครับซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะแบบอ้าวแล้วมันไม่ดียังไงก็แจกของฟรีให้ได้ใช้ไม่ใช่เหรอถ้าหากเราแบบใช้ไปแล้วไม่พอใจก็ไม่ต้องใช้สิส่งคืนกลับไปอะไรก็ได้ไงแล้วก็กลับไปให้นมแม่ได้ดังเดิมก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องการให้นมแม่นะครับมันไม่ใช่ของอะไรที่จะสามารถสลับเปลี่ยนอะไรปุบปับได้ง่ายแบบนั้นนะคืออันนี้เนี่ยถ้าหากใครเคยเป็นแม่คนมานะครับเราก็จะรู้ใช่ไหมว่าหากว่าคุณแม่คนไหนได้เริ่มที่จะเลิกให้นมบุตรไปนะครับร่างกายของคุณแม่ผู้นั้นเนี่ยก็จะคิดว่าโอ้นี่มันไม่มีความจำเป็นจะต้องให้นมบุตรอะไรกันแล้วร่างกายของแม่ก็จะค่อยๆเลิกผลิตนมออกมาหลังจากนั้นก็ไม่มีนมเลยจนกว่าจะมีลูกคนต่อไป ซึ่งนั่นแหละครับก็เลยเป็นปัญหาหลักเลยเพราะว่าพอผู้แม่ไม่ได้ใช้นมของตัวเองไปสักพักหนึ่งหยุดผลิตมาแต่ว่าลูกยังต้องการนมอยู่ใช่ไหมเธอจะไปเอานมมาจากไหนล่ะครับก็ไม่พ้นกับการจะต้องไปใช้ผลิตภัณฑ์นมผงนั่นเองพอจะเก็ตกับหลักการนี้ไหมครับที่แบบก็นะ Nestle ไม่จำเป็นต้องไปหาลูกค้าอะไรที่เป็นแม่แบบนั้นหรอกเอานมผงมาขายกับแอดนี่ก็ได้แอดเต็มใจจะซื้อนะครับคือสารภาพตามตรงว่าเอาจริงๆบางทีปัจจุบันนั้นเราก็ยังไปซื้อแบบพวกนมผงหรือว่าอาหารสำหรับเด็กอะไรนะมาคุกๆกันกินเล่นเป็นของหวานอยู่เลยคือมันแบบอร่อยมากนะแต่ถ้าว่าคุณค่าอาหารจะมีพอไม่พอหรือเปล่าอันนี้แอดก็ไม่รู้นะแล้วก็ไม่ได้แนะนำให้ไปทำตามนะครับเอาเป็นว่าเป็นความบ้าส่วนตัว แต่เอาเป็นว่าไอ้แผนการในการเพิ่มยอดขายนมผงครั้งนั้นของ Nestle เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นผลได้อย่างดีมากในยุคนั้นด้วยนะครับมากเสียจนเขามีการเอาแผนการเนี่ยไปใช้แบบซ้ำๆเดิมๆกับในประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับอย่างเช่นประเทศในแถบทางโซนแอฟริกาอะไรพวกนี้เนี่ยแหละที่เราก็น่าจะพอรู้กันใช่ไหมครับว่าดินแดนเหล่านั้นเนี่ยก็มักจะเป็นประเทศที่ไม่ค่อยได้รับการศึกษาในระดับพอเพียงสักเท่าไหร่ครับเพราะแบบมันก็ยากจนวันๆก็ต้องมาทำมาหากินใช่ไหมใครจะไปสนล่ะครับว่านมแม่เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อบุตรมันจะสร้างภูมิต้านทานอะไรปากท้องตัวเองเนี่ยยังแทบจะไม่มีกินเลยนะครับ ดังนั้นเองพอคนเหล่านั้นคลอดลูกออกมาเนี่ยเขาก็จะอาศัยเพียงแค่ฟังตามคำที่นางพยาบาลซึ่งได้ดูแลเขานะครับบอกมานั่นแหละแล้วทีนี้พอเขาไปเจอกับคนขายของที่แต่งตัวดูเป็นเหมือนนางพยาบาลหน่อยเนี่ยเขาจะทำยังไงล่ะครับเขาก็เชื่อสิว่าไอ้คนเหล่านั้นเนี่ยมามาพูดเรื่องจริงนะครับว่าโอ้นมผงมันดีกว่าแม่อะไรแบบนั้นก็เลยเอาไปใช้กันเลยและปัญหานั่นแหละครับมันก็เลยได้ก่อตัวขึ้นมายังประเทศที่กำลังพัฒนาเหล่านั้นเลยครับคือเด็กต่างๆที่ไม่ได้รับนมแม่นะครับก็เริ่มจะมีอาการขาดสารอาหารได้อาหารไม่พอเพียงแล้วก็ตายกันเป็นแถบเลยแล้วนั่นก็ยังไม่พอนะครับมันยังมีความซวยบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไม่พัฒนาเหล่านี้อีกก็คือด้วยความที่ว่านมผงแม่เนี่ยเวลามันจะใช้มันก็ต้องไปผสมกับน้ำใช่ไหมแล้วน้ำในประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะกินได้นะครับคือผู้ใหญ่บางทีนี่กินแล้วยังจูดๆเลยนะแล้วพอตักเอาน้ำเหล่านี้ไปผสมชงเป็นนมให้เด็กกินเด็กมันก็ซีม่องเท่งไปเฝ้าลากมะม่วงกันเยี่ยงใบไม้ร่วงกันเลยนะครับที่ถึงตอนนั้นเองมันจะมีคำแนะนำแบบก็เราคุณแม่เนี่ยก็ควรจะต้องล้างมือก่อนเวลาจะทำนมเด็กอะไรแบบนี้หรือว่าจะเอาขวดนมเด็กไปต้มก่อนนะครับแต่ถ้าว่า come on man แอฟริกาเนี่ยบางบ้านนะครับเตาทำอาหารเขายังไม่มีเลยเขาจะไปเอาแบบเตาที่ไหนมาต้มละที่ว่าจะให้แม่เด็กเนี่ยเขาให้นมจากเต้าอะไรได้ง่ายๆกลับต้องไปลำบากไปตักน้ำหามามาต้มอะไรอีกประเด็นก็คือบางประเทศนะครับเขาก็ยากจนอย่างมากด้วยจนกระทั่งเขาต้องเอาไอ้นมผงที่จะให้เด็กมาเนี่ยมาค่อยๆแบ่งแบ่งซอยทีละนิดทีละนิดให้มันเหลือปริมาณน้อยกว่าเดิมแล้วก็ใช้น้ำจำนวนมากขึ้นซึ่งมันก็จะทำให้หนึ่งมีเชื้อโรคปนเปื้อนได้มากขึ้นและสองสารอาหารที่เด็กต่างๆจะได้มาจากนมนะครับมันก็น้อยลงไปอีกฮะแต่ครับเรื่องราวเหล่านี้มันก็เลยได้วนลูปกันไปทำให้เด็กตายกันอย่างมากมายเลยนะครับจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยก็เหมือนกับจะมีคนไปสะดุดใจกับเรื่องราวร้ายๆนี้ขึ้นมาได้สักประมาณช่วงกลางยุค เจ็ดสิบ นะครับทำให้ในตอนนั้นเนี่ยมันได้มีการตีแผ่เอกสารในหัวข้อของ Baby Killer หรือว่านมผงฆ่าเด็กอะไรประมาณนั้นออกมาเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นเอกสารที่อธิบายถึงความวายป่วงทั้งหมดในวงการนมผงนะฮะที่แบบบริษัทเหล่านั้นเนี่ยจะหาตังค์จากการทำลายชีวิตของเด็กทารกผู้บริสุทธิ์ ที่อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้พูดถึงกับแค่เฉพาะบริษัท Nestle เท่านั้นนะครับแต่เขาได้พูดถึงบริษัทนมผงต่างๆอีกนานาด้วยที่ก็อาจจะใช้วิธีแบบเดียวกันนี่แหละแต่ประเด็นก็คือด้วยความที่ Nestle เขาเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดไงพอเวลาจะมีคนออกมาประท้วงเรื่องนมผงอะไรทีนะครับเขาก็มองไปที่บริษัท Nestle เป็นการใหญ่เลยคือตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าหลากหลายประเทศเขาจะมีการมาลงถนนบอยคอตกันจะไม่ใช้สินค้าของ Nestle เลยนะครับจนทำให้ยอดขายของ Nestle เนี่ยได้ต่ำตมลงอย่างน่าตกใจครับถึงขนาดว่า Nestle ในตอนนั้นนะต้องออกมาพยายามปรับปรุงอะไรกันนิดหน่อยเลยนะครับอย่างเช่นว่า เขาจะมีการให้เซลล์ต่างๆที่ได้แต่งตัวเป็นนางพยาบาลเพื่อออกไปขายนมเหล่านั้นนะครับจำเป็นจะต้องมีการติดเข็มกลัดอะไรเพื่อบอกว่าเธอน่ะไม่ใช่นางพยาบาลจริงๆนะเป็นแค่แบบ saleswoman ประมาณนั้นหรือว่านโยบายอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆนะครับที่ก็เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยช่วยได้สักเท่าไหร่นะจนกระทั่งไอ้เรื่องการใช้นมผงแทนนมแม่นี้เนี่ยมันได้เดือดดาลไปถึงองค์กรอนามัยโลกหรือที่เรารู้จักกันในนามของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยแหละที่เขาก็มีการออกกฎมาเลยว่าห้ามทุกบริษัทที่ขายนมผงได้โฆษณาว่านมผงนั้นมีดีกว่านมแม่แต่อย่างใดนะมันก็เลยเหมือนกับจะทำให้โลกของเรานะครับได้กลับเข้าสู่ความสงบสุขอีกครั้งใช่ไหมหนอ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีข่าวฉาวอะไรเกี่ยวกับ Nestle ออกมาอีกเยอะแยะเป็นละลอกละลอกเลยแต่แต่ว่าอีกหนึ่งในข่าวที่มันได้สร้างความอื้อฉาวให้กับ Nestle มากเลยเนี่ยก็คือในช่วงของปี สองพันห้า ครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีหนึ่งใน ซี อี โอ ของบริษัท Nestle นะครับเขาก็ได้ออกมาแถลงประมาณว่ามันค่อนข้างจะดูเวอร์วังไปหน่อยนะถ้าหากเราจะเรียกว่าน้ำเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์เพราะว่าน้ำเนี่ยก็เหมือนกับอาหารและอาหารก็ควรจะมีมูลค่าทางการตลาดหรือถ้าจะแปลให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ มนุษย์เนี่ยไม่ควรจะมีน้ำดื่มกินฟรีเปล่าๆนะแต่ควรจะมาเสียตังค์ซื้อน้ำนะครับที่ถามว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นแล้วก็เพราะว่าอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่แบบขายได้ดิบได้ดีของ Nestle นะครับก็คือการเอาน้ำมาบรรจุขวดนั่นเองแหละครับที่แบบคนจะมาซื้อน้ำขวดกันไหมล่ะครับถ้าหากว่าน้ำที่มาจากก๊อกเนี่ยมันสะอาดสามารถดื่มกินได้โดยตรงอยู่แล้วก็ไม่ใช่ไหมครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวของข่าว dark dark ต่อมาที่ Nestle ได้ทำครับก็คือ Nestle เขาได้เข้าไปยังบางประเทศที่เขาได้มีการขายน้ำขวดนะครับอย่างเช่นว่าปากีสถานหรือว่าไนจีเรียอะไรเนี่ยที่ตอนนั้นก็มีข่าวดังเลยว่า Nestle นะครับได้ไปเปลี่ยนเส้นทางของน้ำสะอาดให้มันได้อยู่ห่างไกลเกินเอื้อมของผู้คนขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาน้ำสะอาดเหล่านั้นเนี่ยบรรจุขวดแล้วก็เอากลับไปขายใหม่กับผู้คนเหล่านั้นทีครับก็เลยทำให้ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องเสียตังค์ซื้อน้ำขึ้นมาอีกครับซึ่งถึงแม้ว่าน้ำขวดเนี่ยมันจะไม่ได้มีราคาอะไรมากเสียเท่าไหร่นะแต่ถ้าว่าบางประเทศเหล่านั้นอย่างเช่นปากีสถานไนจีเรียอะไรเนี่ยนะครับเขาก็ยากจนเสียจนแม้กระทั่งเงินที่จะซื้อแบบแกลบมากินเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับนั่นแหละฮะมันก็เลยได้ทำให้ประชาชนของเขาบางท้องที่เนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ซื้อน้ำครับแล้วก็หันไปดื่มน้ำจากแหล่งน้ำอะไรที่สกปรกกว่าแต่ว่าได้มาฟรีนะครับแล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าถ้าคนเราได้เอาน้ำสกปรกเข้าไปในปากแล้วลงท้องเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับมันก็ขี้แตกกันเลี่ยราดจู๊ดๆกันเป็นแถบเลยนะสิจนทำให้บางที่นะครับเขาเกิดการตายจากโรคติดเชื้ออะไรเนี่ยเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นเองก็ยังมีปัญหาถึงการที่บริษัทเนี่ยได้สูบน้ำไปมากจนกระทั่งทำให้ดินแดนของพื้นที่บางแห่งนะครับมันแห้งแล้งซึ่งไอ้เรื่องนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่อย่างเช่นพวกเอเชียใต้หรือว่าแอฟริกานะครับแต่ถ้าว่าในประเทศที่เจริญแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า Nestle นะครับเขาก็ได้มีการไปทำอะไรแบบนี้มาด้วยฮะ จนกระทั่งทำให้คนของเขานะครับต้องออกมาประท้วงประท้วงอะไรกันไปเลยคือแบบโอ้ทำไม Nestle ทำอย่างนี้ล่ะครับ แต่ก็หวังว่ามันคงจะไม่มีข่าวลืออะไรเสียหายๆเกี่ยวกับสิ่งที่แอดชอบอย่างช็อกโกแลตนะครับ ใช่ไหมวะ โอ้ไม่มันมีฮะก็คือเวลาที่เพื่อนๆได้ซื้อช็อกโกแลตมากินกันเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่แอดเชื่อเลยว่าเพื่อนๆจะคิดกันถึงนะครับก็คือต้นกำเนิดของช็อกโกแลตใช่ไหมครับว่ามันมาจากไหนคือเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าไอ้ผลโกโก้หรือว่าวัตถุดิบที่เขาจะเอามาผลิตเป็นช็อกโกแลตเนี่ยกว่าจะได้มาหนึ่งชิ้นนะครับมันก็จำเป็นจะต้องใช้แรงงานอย่างเยอะเลยในการเก็บเกี่ยวแล้วก็แปรรูปครับซึ่งมันก็คงจะไม่เป็นไรหรอกนะครับถ้าหากว่าไอ้คนที่เก็บเกี่ยวเหล่านั้นเนี่ยเขาเป็นชายฉกรรจ์วัยทำงานแต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะสิเพราะว่าในช่วงสักประมาณปลายยุค เก้าสิบ นะครับมันก็เริ่มได้มีข่าวฉาวอันหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาจากทวีปแอฟริกาแล้วครับนั่นก็คือข่าวฉาวที่ว่ามันมีแรงงานจำนวนมากที่ได้ทำงานอยู่ในสวนโกโก้นี่นะครับเป็นแรงงานเด็กหรือว่าแรงงานทาสกันครับแล้วใครกันล่ะที่เป็นเจ้าของสวนโกโก้มากมายแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็คือทางบริษัทช็อกโกแลตต่างๆนั่นเองที่ในเที่ยวนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความแค่บริษัท Nestle อย่างเดียวนะแต่ว่ามันก็จะมีช็อกโกแลตแบรนด์ดังๆอื่นๆอีกอย่างเช่นช็อกโกแลตยี่ห้อ Mars หรือ Hershey's อะไรแบบนี้เนี่ยโอ้ยที่พูดมาแต่ละอย่างนี่ของโปรดทั้งนั้นเลยที่ก็ได้โดนประณามแบบนี้ไปนะครับว่าแบบเจ้าของฟาร์มโกโก้เหล่านั้นนำแรงงานเด็กไปใช้อย่างหนักหน่วงพร้อมกับให้ค่าแรงที่ต่ำมากเลยคือจากในบางข่าวเนี่ยก็บอกว่ามันมีการทรมานเด็กอะไรเวลาทำผิดพลาดกันด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจริงขนาดไหนนะเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปทำงานในฟาร์มโกโก้มาใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าถึงแม้ว่าเอกข่าวฉาวเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกมาตั้งแต่ในยุคปี เก้าสิบ แล้วนะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนกับทุกวันนี้เนี่ยปัญหาเรื่องราวการใช้แรงงานเด็กในฟาร์มโกโก้นะครับมันก็ยังไม่ได้ถูกขจัดไปไหนเลยแต่เท่านั้นมันยังไม่พอครับอีกเรื่องนึงที่มันมากับการทำฟาร์มโกโก้ด้วยเนี่ยก็คือเนื่องจากว่ามันจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่จำนวนมากใช่ไหมมันก็เลยได้เกิดการตัดถางป่าแบบผิดกฎหมายขึ้นอีกนานาเลยที่ก็ส่งผลทำให้จำนวนประชากรของสัตว์อย่างเช่นพวกช้างม้าลิงชิมแปนซีเลยที่มันอยู่ในป่านั้นเนี่ยตายตามๆกันไปจำนวนเยอะมากเลยนะครับซึ่งอันนี้เองมันก็เลยเป็นต้นกำเนิดของตรารูปกบเขียวๆบนห่อช็อกโกแลตนะครับคือถ้าหากใครชอบกินช็อกโกแลตเนี่ยแอดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยสังเกตเห็นผ่านๆตากันบ้างนะที่มันจะเป็นโลโก้กลมๆขาวๆแล้วมีกบเขียวๆอยู่ตรงกลางนั่นนะฮะไอ้โลโก้นั้นเนี่ยมันจะบอกว่าวัตถุดิบทุกอย่างที่เขาได้เอามาทำช็อกโกแลตแท่งนั้นนะครับมันได้ทำมาจากสวนโกโก้ที่ไม่ได้มีการทำลายป่าหรือว่าไม่ได้มีการใช้แรงงานเด็กอะไรพวกนี้เลยนะครับ ซึ่งจากที่แอดได้เล่ามาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปปรักปรำทางบริษัทอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่บริษัท Nestle หรอกนะที่เขาก็ได้ทำอะไร dark ๆเพื่อแบบให้บริษัทของตัวเองได้ดำรงอยู่ได้ในโลกซึ่งมีการแข่งขันอันสูงส่งแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเมื่อเจอปัญหาอะไรแล้วก็ต้องค่อยๆพยายามแก้ไขกันไปแล้วก็อย่าทำผิดซ้ำซากกันอีกแล้วกันเนาะที่ถ้าหากใครมีเรื่องอะไรอยากจะแอดเล่าอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้ที่ด้านล่างแล้วก็ลืมติด แฮชแท็ก FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย